เลขเด็ดหวยดังทั่วไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Lucky Number หกสามเก้าห้า มานำเสนอเลขเด็ดหวยดังทั่วไทย ถ้าใครยังไม่รู้จะเสี่ยงโชคเลขอะไรก็ขอให้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เจ้าพ่อปากแดงเด่นบน แปด สามตัว สี่หนึ่งห้า เด่นหนึ่ง เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งสอง สองหนึ่ง หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง รองห้า ศูนย์เก้าห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหก หกห้า ห้าเก้า เก้าห้า เลขมหาทักษางวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นบน สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เจ้าแม่ตะเคียน เด่น เจ็ด หก แปด ศูนย์ เด่นรอง สอง แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด รอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ห้า เลขสองตัว แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ม้าสีหมอก วิ่งบน หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สองตัว หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า วิ่งล่าง ห้า ห้า แปด สองตัว ห้า สอง ห้า เก้า แปด สอง แปด เก้า เลขเด็ดบางกอกทูเดย์ หนึ่ง สาม แปด ห้า หก สอง เก้า เลขเด็ดไทยรัฐ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองตัว สอง สาม หนึ่ง สี่ เก้า เลขเด็ดเดลินิว หนึ่ง ห้า สาม สอง แปด เก้า หก หวยใบฟ้า หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขสามตัว สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง เลขท้ายสองตัว เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ปฏิทินคำชะโนด คู่แรก ห้าศูนย์ สองห้า ศูนย์สอง เก้าห้า ศูนย์เก้า เลขสามตัว แปดสองห้า แปดเก้าห้า แถวสอง เจ็ดห้า ห้าหก เจ็ดศูนย์ ศูนย์หก เจ็ดหก แถวสาม สองเจ็ด สองหนึ่ หนึ่ง สองสาม สองเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เลขเด่นรถนายก หกห้า ศูนย์หก สามศูนย์ เลขสามตัว หกห้าศูนย์ หกห้าหก สามสามศูนย์ ขอให้ทุกท่านโชคดี